เอาล่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีกันทุกท่านกันด้วยนะครับผม วันนี้เราก็มาอยู่ในเกม Honkai Impact สาม กันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ซึ่งวันเนี้ยเราจะมาทำกิจกรรมใหม่เลยละกัน ที่จริงอะมันมันไม่ถือว่าอะมันถือว่าเป็นกิจกรรมเก่าแล้ว ตอนนี้เอากลับมา rerun ให้รอบที่สอง นั่นก็คือกิจกรรมความหมายของ Rosemary นี่เอง อันนี้เคยเล่นไปแล้วด้วย แต่ว่าไม่ได้ record ไว้ไง ทีนี้เราจะทำการเข้าสู่เนื้อเรื่องความหมายของ Rosemary กันเลยเหอะ เดี๋ยวเรามาดูเลยข้อมูลเพิ่มเติมดีกว่าเรามีอะไรมั่ง และจากครั้งที่แล้วอ่ะเคยแลกชุดนี้ไปแล้วด้วยให้สำหรับโบเนีย แต่ครั้งนี้เราจะมาแลกหินอุกกาบาตแทนเนี่ยแหละ ไปได้เวลาเข้าสู่ความหมายของ Rosemary กันเลย อ่า ทีนี้ผมจะขออนุญาตเล่นอัตโนมัติไปนะ ฝนตกคึกคะนองกันน่าดูอย่างหนักเลย อาคารที่เคยถูกเรียกว่าบ้าน หลังนั้นได้ถูกทำลายและถูกเผาไหม้จนเหลือแต่โครงสร้าง มีเพียงดวงจันทร์บนฟ้าเท่านั้นที่เฝ้าดูภาพเหตุการณ์ทั้งหมดนี้อย่างโดดเดี่ยว แล้วเราก็มีคำว่าเด็กสาวไง เดี๋ยวขออนุญาตนะ เด็กสาวอ้าปากอย่างอ่อนแรง หยาดน้ำฝนที่หยดเข้าไปในปาก ช่วยให้คอที่แห้งห่าง รู้สึกชุ่มชื้น ชุ่มชื้นขึ้น มันมีรสหวานเล็กน้อย อ่า บน บนเนินอกของเธอมีแผลลึกสามรอยที่ดูเหมือนถูกกรงเล็บข่วน เลือดสีแดงฉานถูกเจือจางด้วยน้ำฝนที่สาดลงมา และไหลลงมารวมเป็นแอ่งอยู่ที่ อยู่ที่พื้น ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นบาดแผลที่รุนแรงถึง ถึงกับชีวิต เด็กสาวเลยพูดว่า London Bridge is falling down falling down falling down มันเป็นสถานการณ์ที่น่าจะทำให้รู้สึกกลัวจนสิ้นหวังแท้ๆ แต่ไม่รู้ทำไมเด็กสาวถึงอำเพลงกล่อมเด็กขึ้นมา London Bridge is falling down my fair lady อาอากาศอวบอวมไปด้วยกลิ่นชื้นของดิน กลิ่นขี้เถ้า และกลิ่นไหม้เกรียมของดอกไม้ใบหญ้าที่ถูกเผา เด็กสาวจำกลิ่นนี้ได้ Building it up with iron and steel iron and steel iron and steel มันเป็นสมุนไพรที่มีชื่อว่าที่มีชื่อว่า Rosemary ซึ่งมีกลิ่น และช่วยให้จิตใจผ่อนคลาย Building it up with iron and steel my fairy lady เนื้อเบอร์เกอร์ที่พี่สาวใช้ปรุงเป็นรสชาติของ ความอร่อยที่ฟุ่มเฟือยในที่สุด ในความทรงจำของตัวเองและ โจโจโจฟรี ถ้าเกิดผมอ่านอันนี้ผิดต้องขออภัยด้วยละกันนะ เด็กสาวก็เลยจุดๆพี่สาว โจฟรี เรากลับถึง เรากลับนึกถึงเหตุผลที่ยังไม่อาจจะตาย ขึ้นมาได้ เธอซึ่งพร้อมที่จะยอมรับความตายในตอนแรกจู่ๆก็เอื้อมมือ ที่ไร้เรี่ยวแรงไปหาพระจันทร์ ได้โปรดช่วยเราด้วย เด็กสาวเลยต้องการความช่วยเหลือฝนสาดลงบนใบหน้าของเธอทำให้อุณหภูมิร่างกายของเธอยิ่งลดต่ำลงไปอีก แต่เด็กสาวไม่สะทกสะท้านแต่อย่างใด เธอแค่พยายามดิ้นรนที่จะเอื้อมมือไปข้างหน้าและวิงวอนด้วยเสียงอันอบ อัน แหบแห้งต่อพระจันทร์ที่ไม่รู้ว่ามีอยู่จริงหรือไม่ ได้โปรดอย่าให้โจอี้โจฟี่ได้ ท้ายที่สุดแล้วนี่ก็เป็นแค่เป็นแค่เอ้ยไม่ใช่ดิท้ายที่สุดแล้วนี่เป็น นี่ก็เป็นความพยายามที่ไร้ประโยชน์ของคนที่กำลังจะตายแสงอันพรานเรือนที่สะท้อนในดวงตาของเด็กสาว สลัวลง แต่ทว่า ชายหนุ่มบอกว่ายังมีชีวิตอยู่ยังมีชีวิตอยู่จริงๆด้วย ชายคนหนึ่งเข้ามากุมของกุมมือของเธอไว้ได้ทันก่อนที่จะตกหอยหกตกหอย ลงมา สายตาของเด็กสาว พากเลือดจนอย่าง แยกแยะแต่ไม่รู้ทำไมสีหน้าของเขาถึงตรากตรึงอยู่ในใจของเธอ มันเป็นใบหน้าที่น่าจะคุ้นเคย แต่มันกลับไม่ชัดเจนเพราะผสมปน เปด้วยอารมณ์หลายอย่างทั้งความสำนึกผิดความพอใจความสับสนและความโกรธ ใบหน้านั้นดู เลือนลางและชัดเจนในขณะเดียวกัน เพราะเขาก็เหมือน ตัวเธอเองซึ่งกำลังยืนอยู่บนขอบหน้าขอบหน้าผาและคอยฟังเสียงของบรรดาสัตว์ประหลาดที่อยู่เบื้องล่าง เด็กสาวบอกอาจารย์ ฉันเองใช่ นี่ฉันเอง ขอบคุณเธอยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณจริงๆขอโทษขอโทษนะ เด็กสาวไม่รู้ว่าชายหนุ่ม ขอบคุณอะไรแต่เอาแต่พูดขอบคุณและขอโทษซ้ำแล้วซ้ำเล่าและร้องขอ การให้อภัย พี่สาวเขา น้าชายหนุ่มก็บอกว่าเขาไม่เป็นไรอาการบาดเจ็บที่ขาของเขาก็ดีขึ้นแล้วอ่ะ เธอเองก็จะดีขึ้นเหมือนกันสิไม่สิฉันต้องทำให้เธอดีขึ้นให้ได้ แม้จะเป็นคำพูดลอยๆ แต่มันเป็นแต่มันก็ทำให้เด็กสาวที่อาจจะตายอย่างโดดเดี่ยวทีแรกรู้สึกอย่างยิ้ม อยากจะยิ้มออกมา อาการของฉัน ฉันย่อมรู้รู้ดีที่สุด มาถึงขั้นนี้แล้ว ฉันคงไม่รอดหรอก ชายหนุ่มขอโทษนะ ถ้าฉันรู้ตัวตัวเร็วกว่านี้อีกนิดอีกนิดแล้วก็ ถ้างั้นเหรอ น่าเสียดายที่ไม่มีที่ไม่มีคำว่าถ้า เด็กสาวบอกอาจารย์ไม่ต้องขอโทษหรอก ฉันไม่มีวันให้อภัยให้คุณหรอก สิ่งที่สื่อออกมาด้วยน้ำเสียงที่อ่อนแรงกลับกลายเป็นคำพูดอันโหดร้าย ตอนนี้ฉันรู้สึกเครียดแค้นความเชื่อใจที่เคยมีต่อพวกคุณ แต่ถ้าคุณต้องการช่วยช่วยใครสักสักคนจริงๆแล้วก็ได้โปรดสัญญากับฉัน ฉันสัญญาอยู่แล้ว ช่วยโจอี้และช่วยโจฟี่ด้วย เขาตอบโดยไม่ลังเล เพราะอยากแสดงความจริงใจ เด็กสาวก็เลยบอกว่าจำสิ่งที่คุณรับปากไว้ไว้ให้ดีอาจารย์นี่เป็นคำสัญญาและคำสาป อึกอึกฉันให้สัญญา แม้จะต้องแลกวิญญาณของฉันกับปีศาจ ฉันก็จะให้เขาตายในฐานะมนุษย์ แน่นอน ชายคนนั้นย้ำอีกครั้งเพื่อแสดงถึงความแน่วแน่ ความมุ่งมั่นของเขาก็จมอยู่ในเสียงฝะสายฝนที่ชัดสาดจนไม่สามารถบอกได้ว่าสิ่งที่ไหลอาบแก้มคือน้ำฝนหรือน้ำตาแห้งความเสียใจ เจ้าของมือที่เขาจับอยู่อยู่ได้หลับอย่างสงบไร้สิ้นเสียงอีกต่อไป ทุกคนล้วนแต่เป็นปริศนาซึ่งยากที่จะไข แต่เมื่อมนุษย์มารวมกันเป็นหมู่เหล่า ก็ก็มีกฎกติกาขึ้นมา คุณไม่สามารถคาดเดาบุคลิกของคนคนหนึ่งได้ แต่สามารถรู้ได้รู้ได้ว่ามนุษย์มีลักษณะรวมที่คล้ายคลึงกัน บุคลิกแตกต่างกันลักษณะจะรวมจะรวมจะคงอยู่ในชั่วนิรันดร ตัวอย่างเช่น การเชื่อคำโกหกในลัทธิและนิทานปรับปราปรับปราต่างๆ สิ่งเหล่านี้ถือเป็นข้อบกพร่องที่ได้พบกับพบได้ทั่วพบได้ทั่วไปของมนุษย์ นั่นก็คือเหตุผลที่ฉันกลายมาเป็นนักเขียน เดี๋ยวขออนุญาตสักครู่นะเด้อ ลืมใส่อันนี้ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะได้อ่านต่อแล้ว โอเค เรียบร้อย เอาละมาอ่านต่อกันเลยดีกว่ามา ฉันเป็นหมอที่ชื่อโคนัสโดเรล และตอนนี้ฉันกำลังเดินผ่าน ห้องนั่งเล่นของคลินิกเพื่อขึ้นบันไดไปยังหอหนังสือชั้นสอง ฉันกำลังจะไปพบแขกพิเศษคนหนึ่ง จะไปพบใครกันนะ เธอไม่ใช่ทั้งเพื่อนหรือผู้ให้ข้อมูลของฉัน แต่เธอเคยผ่านมา ผ่านมาเป็นความตายพร้อมกับฉันเมื่อไม่นานนี้ แต่ยังเข้าใจข้อความที่ฉันถอดรหัสไม่ได้ด้วย เหตุผลฆาตกรรมต่อเนื่องที่เกิดขึ้นในเมือง เมืองกลากแห่งเซฟอนเทรียน พอนึกย้อนไปได้ แต่ทอด ถอนใจ แม้ว่าเหตุการณ์ทั้งหมดจะถูกเปิดเผยออกมาภายใต้ การสืบสวนของฉันแล้ว แต่ความรู้สึกแปลกๆที่เกิดขึ้นก็ยังทำให้ ฉันรู้สึกกังวล จนถึงตอนนี้ บันไดชั้นสิบเจ็ดจาก บันไดสิบเจ็ดชั้นจากห้องนั่งเล่น ถึงชั้นสองใช้เวลาแค่สักครู่ เฮ้ยแค่ชั่วครู่ ก็เดินขึ้นมาถึง ฉันกลืนน้ำลายแล้วเอื้อมมือ ไปจับประตู แม้แม้จะยังไม่มี ยังไม่ถึงเวลานัด แต่มิสเตอร์โฮสัน ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านเช่าบอกว่า สตรีที่ดูมีเสน่ห์ผู้นี้มารออยู่ที่นี่ตั้งแต่เมื่อครึ่งชั่วโมงก่อนแล้ว จะเป็นใครกันนะ ฉันรู้ว่าคุณต้องการอะไรจากฉัน ท่าทีที่สงบ เยือกเย็นของเธอคิดจะบอกอะไรบอกฉันแบบนี้ เออ ต่อไปก็จะต้องดูกันแล้วว่าเครื่องต่อรองที่ฉันมีอยู่ในมือมาพอ มากพอที่จะสามารถทำให้เธอสั่นคลอนได้หรือไม่ ไม่ใช่เรื่องที่ง่ายๆเลย ที่จะรับมือกับผู้หญิงคนนี้ ถ้าอยากค้นหาแรงจูงใจจะเป็นต้องจัดระเบียบของเหตุการณ์ทั้งหมดก่อน เอาละทีนี้เราก็ยื่นมือเข้าไปเปิด เปิดประตูละ พอคิดแบบนั้น ฉันก็ค่อยกด มือและจับประตูลง ดูท่าดูท่าค่ำคืนนี้จะยาวไกลที่คิดซะแล้ว เอาละ ทีนี้เราก็มาเข้าอยู่ที่หน้าของโรสความหมายของ Rosemary แล้ว เอไอจังได้บอกว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่เนื้อเรื่องของ ตัวละครแฟลเลน Rosemary สิ่งที่รอคุณอยู่ข้างหน้าคืออดีตฆาตกรรมต่อเนื่องที่แสนประหลาดและความจริงที่แอบซ่อนอยู่ในเบื้องหลังนี้ แต่ที่บันทึกคดีเพื่อเข้าสู่ด้านเนื้อเรื่องเพื่อสืบสวน ปฏิปต่อเรื่องราวต่อมุมมองของนักเขียนอย่างโคนันโดโล จนกว่าจะพบความจริง อันนี้ก็จะมีพวกสืบสวนรายวัน เป็นการพบเบาะแสของ อี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นั่นแหละ แล้วก็จะมีบันทึกคดี บทการสอนเล่น อันนี้ไม่มั่นใจว่าเป็นพวกไอ อ่า แล้วก็จะมีพวก challenge ท้าทายอะไรพวกนี้ได้ไง อ่า แต่เคยเล่นแล้วล่ะ แต่จำไม่ได้ว่าเคย record ไปหรือเปล่านะ อ่า และทีนี้ก็จะมีสอนการเล่น ไอสอนการเล่นนี้ก็คือเป็นการทดหรือว่าทดลองการเล่นตัวละคร Rosemary เนี่ยแหละสำหรับ Rita Rosewight นะ ส่วนของรางวัลก็จะมีอยู่ตามนี้นั่นแหละ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม ก็ได้อ่านเนื้อเรื่องของ Rosemary ตั้งแต่แรกมาแล้วนะครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบ part แรกไปแล้วละกัน เดี๋ยวไปพบกันต่อใน part สองเร็วๆนี้เนี่ย วันนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย